สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ วันนี้นุชพาทุกคนนะคะ มาหาอาหารทะเลนะคะ สดๆ อร่อยๆนะคะ ตอนนี้นุชอยู่ที่ตลาดเจ๊จุกนะคะซีฟู้ดหรือเรียกง่ายๆว่าตลาดลานโพนั่นเองนะคะ ก็คือจะมีชื่อเปลี่ยนชื่อนี้มานะคะ หลายคนนะคะที่มาเที่ยวพัทยาก็คงไม่พลาดที่จะมาหาอาหารนะคะ ทะเลสดๆริมทะเลอย่างแน่นอนนะคะ แต่จะไปซื้ออาหารทะเลที่ไหนดีล่ะคะ ที่นี่เลยนุชแนะนำนะคะ ซื้อมาจะเอาไปปิ้งย่างที่ไหน วันนี้เราก็มีตลาดนะคะ ในนี้เลย ตลาดเจ๊จุกนะคะซีฟู้ดนะคะ ในพัทยาเนี่ยตรงนี้นะคะ รับรองว่าทุกคนถูกใจแน่ นุชพาทุกคนเข้ามาดูนะคะ ว่าในนี้มีอาหารทะเลสดๆเยอะมาก หลากหลายราคาหลากหลายเมนูเลยนะคะ นอกจากเราจะซื้อเสร็จแล้วนะคะ สามารถให้ทางร้านนะคะ ก็จะมีร้านนะคะ รับนึ่งปิ้งย่างนะคะ ที่นี่เลยนะคะ ตลาดลานโพนาเกลือตรงนี้นะคะ เป็นตลาดต้นโพหรือตลาดเก่านาเกลือนั่นแหละค่ะ เป็นตลาดขายอาหารสดๆนะคะ ตัวเป็นๆ มีหลากหลายชนิดหลายขนาดเลยจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งตัวโต ปูไข่มันๆนะคะ ปลาหมึกไข่สดนะคะ ปลาทะเลตัวใหญ่ๆนะคะ หอยชนิดต่างๆ มาซื้อที่ตลาดนี้ที่เดียวได้ของครบของสดนะคะ ราคาก็เป็นกันเองไม่แพงด้วยนะคะ เมื่อซื้อของสดเสร็จแล้วนะคะ ก็ต่อไปด้วยที่เนี่ยมีทั้งน้ำจิ้มนะคะ บริการทำสำเร็จรูปนะคะ ทางด้านเข้าตลาดนะคะ จะมีร้านขายน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ รสเด็ดมากเลยนะคะ หลายคนบอกว่ามาร้านหน้าตลาดน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมาก แล้วก็มีร้านรับนึ่งย่างทอดนะคะ ก็จะอยู่ด้านข้างๆตลาดนะคะ แต่เขาก็จะคิดค่าบริการเป็นกิโลนะคะ หลังจากอาหารทุกอย่างปรุงเรียบร้อย เราสามารถนะคะที่จะนำอาหารนะคะ ไปทานที่อื่นได้ หรือจะทานบริเวณสวนสาธารณะลานโพนาเกลือตรงอยู่ข้างๆก็ได้เลยนะคะ เป็นสนามหญ้ากว้างๆ ตอนนี้ปรับภูมิทัศน์ใหม่แล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะมีลานอยู่ติดริมทะเลบรรยากาศดี ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีอีกแบบหนึ่งเลยล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะ เดินไปเดินมานะคะ ก็รับรองว่าทุกคนนะคะ ก็จะได้เห็นนะคะ อาหารสดๆนะคะ ปิ้งย่างนะคะ เลือกได้เลยว่าอยากจะทานเมนูไหนนะคะ ก็คิดว่าหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะคิดว่ามาเที่ยวพัทยา ถ้าไม่ได้มาตลาดลานโพหรือตลาดเจ๊จุกซีฟู้ดตรงนี้นะคะ ก็พลาดถือว่าพลาดเลยนะคะ ไฮไลท์ของตลาดลานโพนาเกลือนะคะ ตลาดลานโพเนี่ยหรือตลาดต้นโพหรือตลาดเจ๊จุกซีฟู้ดนะคะ เป็นตลาดเก่านาเกลือแห่งนี้จะตั้งอยู่ในเมืองพัทยาเนี่ยที่นุชบอกไปนะคะ ก็อยู่ในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นตลาดขายอาหารสดๆนะคะ มากมายหลากหลายชนิดด้วยกันตามที่ทุกคนได้เห็นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง กุ้งก้ามกราม กุ้งลายเสือ กั้งแก้ว กั้งกระดาน หอยต่างๆ ปูไข่ ปูทะเล ปูม้า ปลาหมึกไข่สด ปลาทะเลต่างๆ ตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนไซส์ใหญ่รวมไปถึงของทะเลอื่นๆนับไม่ถ้วนเลยนะคะ ซึ่งซึ่งไม่เพียงแต่จะมีแค่ของสดจากทะเลเท่านั้นนะคะ เรายังสามารถให้ทางร้านนึ่งต้มย่างทำอาหารเมนูอร่อยๆ ให้ตามใจชอบได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญราคาน่ารักไม่แพงบอกเลยว่าใครที่อยากทานอาหารทะเลนะคะ สดๆไม่ควรพลาด ภายในพื้นที่ของตลาดลานโพนั้นนะคะ จะแบ่งออกเป็นสามโซนใหญ่ๆด้วยกัน โซนแรกก็คือโซนตลาดสด ตรงนี้นะคะจะเป็นแหล่งรวมอาหารทะเลสดๆ ส่งตรงจากชาวประมงนั่นเองค่ะ ส่วนโซนที่สองนะคะก็คือโซนร้านอาหารต่างๆ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารที่เราสามารถนำของทะเลสดๆ ที่ซื้อมานั้นนะคะ มาทำอาหารปรุงสดๆกันได้ที่นี่นั่นเองค่ะ ใครอยากกินเมนูไหนเป็นพิเศษก็เลือกกันได้เลยค่ะ และสุดท้ายก็คือโซนของฝากที่จะมีขายทั้งอาหารอื่นๆนะคะ ทั้งคาวนะคะ แล้วก็ทั้งหวานนะคะ มีทั้งผักผลไม้ต่างๆ ของแห้งของฝากนะคะ จากจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็ถือว่ามีครบเลยนะคะ ถ้าอยากได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้าน ตรงมาโซนนี้ก็ได้เลยนะคะ แหล่งอาหารทะเลสดๆของนาเกลือพัทยาก็ต้องมาที่นี่ล่ะค่ะ ที่ตลาดลานโพหรือตลาดเจ๊จุกซีฟู้ดแห่งนี้นะคะ เรียกได้ว่าครบทุกอย่างจบที่เดียวจริงๆ ที่สำคัญราคาไม่แพง แต่ว่าถ้าใครจะมาแนะนำให้มาช่วงเช้าๆ หรือมาวันธรรมดานะคะ คนจะน้อยกว่าช่วงสุดสัปดาห์ค่ะ รวมถึงถ้าใครจะมานั่งทานแนะนำว่าพกเสื่อมาเองก็ดีนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าเช่าเสื่อด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็ เปิดนะคะให้เราเข้าตลาดเนี่ยหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนั่นเองนะคะ และตลาดนี้ก็เป็นหนึ่งในตลาดที่มีคนมาซื้อวัตถุดิบที่มาจากทะเลพัทยานะคะ เยอะเป็นอันดับต้นๆของเมืองพัทยาเลยล่ะค่ะ เป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ มีอาหารทะเลสดๆขายจำหน่ายมีมากมายหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นปูไข่แบบล้นๆกุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ หอยชนิดอื่นๆอีกมากมายค่ะ ได้ของที่สดราคาไม่แพงมากอีกด้วย บอกได้เลยว่าใครเป็นสายซีฟู้ดก็ยังมีอาหารอีกมากมายที่สามารถตอบโจทย์ได้ดีอีกด้วยนะคะ และก็มีของขายให้กับทุกคนได้ไปทำอาหารกันแบบวันต่อวันอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์เป็นอย่างดีสำหรับคนที่เปิดร้านอาหารนั่นเองค่ะ และชื่อเสียงของตลาดแห่งนี้ก็ยังมีความกว้างขวางเป็นอย่างมากอีกด้วยนะคะ แถมที่แห่งนี้ไม่ได้มีแค่วัตถุดิบที่จำหน่ายเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีน้ำจิ้มจำหน่ายอีกด้วย บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเป็นอย่างมากสำหรับการได้มาหาอาหารทะเลที่นี่บอกเพราะว่าที่นี่มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดอีก โดยใครที่คิดว่าที่นี่นะคะ นั้นเป็นแค่ตลาดขายของสดทั่วไป บอกได้เลยว่าคิดผิดเป็นอย่างมากค่ะ โดยที่ตลาดแห่งนี้ก็เป็นอีกที่ดีๆนะคะ ที่เป็นจุดที่เที่ยวได้อีกด้วยนะคะ เหมาะมากกับคนที่อยากเปิดประสบการณ์ การหาที่เที่ยวแบบใหม่ๆอีกด้วยนั่นเอง และยังมีจุดเช็คอินให้อีกด้วย บอกได้เลยว่า สำหรับสายถ่ายรูปนะคะ ที่นี่มีประวัติมาอย่างยาวนานอีกด้วยนะคะ โดยตลาดแห่งนี้เป็นเป็นชุมชนที่ค้าขายกันมาตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นเมืองพัทยาด้วยซ้ำไปค่ะ โดยที่ได้มาใช้ชื่อว่าตลาดลานโพก็เพราะว่าที่ตั้งของตลาดแห่งนี้นั้นได้ตั้งอยู่ติดกับสวนสาธารณะลานโพนั่นเองค่ะ โดยทำให้ มีความรู้สึกนะคะว่าโดดเด่นเป็นอย่างมาก โซนนี้ที่นุชเดินเนี่ยเป็นโซนนะคะอของฝากนะคะที่เป็นอาหารแห้งนะคะ เป็นอาหารทะเลแห้ง ใครที่มาซื้ออาหารสดแล้วนะคะ ต้องการที่จะซื้อของฝากนะคะ กลับไปฝากผู้คนที่บ้าน ฝากเพื่อน ฝากพ่อแม่ ฝากพี่น้องนะคะ ฝากญาตินะคะ ก็มาโซนนี้ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่ามีครบนะคะ อยากจะได้ปลาหมึกแห้งนะคะ ปลาแห้งจะเป็นขนมนะคะ เป็นทุเรียนกวน ทุเรียนทอด มีหมดเลยนะคะ เป็นประเภทของอาหารทะเลนี่เลยค่ะทุกคน แพ็กเกจเขาก็สวยงาม น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาค่ะ ทุกร้านนะคะ คุณภาพเหมือนกันนะคะ จะซื้อร้านไหนก็เรียกได้ว่าอุดหนุนแม่ค้านะคะ ใน ที่ขายอยู่ตรงตลาดตรงนี้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ ใครมาเที่ยวก็อย่าลืมนะคะ อุดหนุนแม่ค้าเพื่อให้เศรษฐกิจของเรานะคะ มีผู้ซื้อมีผู้ขายนะคะ ก็แม่ค้าก็จะได้ยิ้ม เราก็จะได้อิ่มท้องไปตามๆกันนะคะเอาละค่ะ ก็จะพาทุกคนได้เดินโซนนี้นะคะ นี่เลยก็จะ อันนี้จะเป็นด้านนอกที่ติดกับ ถนนลานจอดรถของ ลานโพนะคะ ตรงนี้ ถ้าสุดจากตรงนี้แล้วก็จะพาทุกคนนะคะ ได้ไปดูนะคะ ชมนะคะ นี่คือต้นโพหรือลานจอดรถนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นให้จอดรถ รถยนต์ แต่ตอนนี้ปรับเปลี่ยนให้จอดรถจักรยาน และตรงนี้จะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ บรรยากาศนะคะสวนสาธารณะนาเกลือ ซึ่งปรับปรุงแต่งใหม่นะคะ เขาไม่ให้มีร้านขายที่อยู่รอบข้างนี้แล้วนะคะ ลานตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่เอาไว้ให้เรานะคะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ก็สวยงามหน่อยพาทุกคนนะคะ เดินเข้าไปดูนะคะ เพราะว่า เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นว่า ลานโพตรงนี้นะคะ เป็นที่เที่ยวพัทยา เป็นสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งเลยนะคะ ก็จะคิดว่าตรงนี้เป็นชุมชนเล็กๆธรรมดาเฉยๆ ที่ให้ชาวประมงทั้งหลายนั้นได้นำของทะเลสดๆแบบมาขายแจกจ่าย แล้วก็ซื้อขายกันชาวบ้านแถวนั้น ต่อมาก็มีการจัดตั้งตลาดขึ้นมานะคะ อย่างเป็นทางการอีกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพราะว่ามีความสดใหม่ของอาหารนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็พาทุกคนนะคะได้เดินชมนะคะสวนสาธารณะลานโพนาเกลือนะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจริมทะเลในย่านนาเกลือพัทยานะคะ มาช้านานนะคะ เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ซึ่งอยู่ข้างตลาดลานโพนาเกลือนั่นเองค่ะ ถนนพัทยานาเกลือนะคะ เลยกลายเป็นจุดนั่งนะคะ ปิกนิกกินอาหารทะเลที่ซื้อมาจากในตลาดนะคะ สภาพจึงดูสกปรกทรุดโทรมลงไปจนปิดปรับปรุงครั้งใหญ่ค่ะ ปรับทัศนียภาพใหม่นะคะ เน้นลานคอนกรีตกว้างสำหรับรับลมออกกำลังกาย แล้วก็มีลู่วิ่ง และมีลานกีฬานะคะ เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองค่ะ แล้วก็ได้เลิกเปิดทำการอวดโฉมใหม่อีกครั้งนะคะ นุชได้มีโอกาสเข้ามานะคะ ในนี้พาทุกคนได้เดินชมนะคะ เลนนะคะ วิ่งในสวนนะคะ อ๋อ เป็นเป็นเลนที่ไม่ยาวมากนะคะ รวมกับลานโล่งนะคะหนึ่งรอบใหญ่ประมาณ สามร้อย กว่าเมตรนะคะ ก็สามารถที่จะมาวิ่งออกกำลังกายเบาๆได้สัก สี่ถึงห้า กิโลนะคะ นี่เลย หลังจากออกกำลังเสร็จนะคะ ก็หาของกินในตลาดได้เลย มีมากมายในราคาย่อมเยานะคะ ยังไงก็ช่วยกันรักษาความสะอาดแห่งนี้ไว้ด้วยนั่นเองค่ะ สวนสาธารณะลานโพตรงนี้นะคะ ดูจากป้ายด้านในเนี่ยก็จะเป็นสวนสาธารณะที่เปิดนะคะ อยู่ด้านหลังตลาดลานโพมานานนะคะ แต่คือพอปรับปรุงใหม่แล้วก็สวยงามเลยนะคะ มีที่จอดรถเป็นลาน อ่าเราสามารถนั่งพักผ่อนถ่ายรูปตรงบริเวณลานปูนด้านบนติดทะเลได้นะคะ แต่ไม่สามารถเดินลงไปบนหาดได้ค่ะ มีศาลาแบบจีนสองมุมนะคะ เข้าใจว่าแถวนี้เป็นชุมชนคนจีนเก่าแก่ด้วยล่ะค่ะ เห็นจากมีศาลเจ้าจีนอยู่ในเมืองนะคะ วิวที่นี่น่าจะเป็นบริเวณอ่าวนาเกลือมองไกลๆนะคะ ไปทางซ้ายมือจะมีสะพานปลาทอดยาวนะคะ กับฉากเมืองพัทยาอยู่ไกลเหมือนจะเห็นเขาพระตำหนักไกลๆด้วยนะคะ นี่เลยดูจากบรรยากาศจริงนะคะ ตอนที่นุชถ่ายเนี่ยก็จะเป็นช่วงบ่ายๆนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนแรกกะว่าจะหาอาหารทะเลนะคะ ปูเสื่อนั่งทานในส่วนนี้แต่เปลี่ยนใจนะคะ ซื้อใส่กล่องกลับไปกินที่บ้านดีกว่านะคะ นี่เลยทุกคนวิวสวยมากๆนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแล้วก็แนะนำเลยนะคะ ให้มาชมบรรยากาศตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนุชจะพานะคะ เดินนะคะจากสวนสาธารณะนาเกลือนะคะ ไปตรงจุดเขาจะมีทุ่นนะคะลอยน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะพาทุกคนได้เดินชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ นี่เลยค่ะ ต่อจากสวนสาธารณะนะคะใกล้ๆกันนะคะ นุชก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมนะคะ ทุ่นแพนะคะ ทุ่นแพลอยน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะที่ว่า ทำได้สวยมากๆเลย ก็จะเป็นกลุ่มชาวประมงนะคะ ที่เขาได้ออกเรือหาปลานะคะ ที่อาหารทะเลสดก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ แต่ก็จะเป็นไฮไลท์ซึ่งทำใหม่นะคะ ตรงนี้ก่อนที่เราจะลงไปเดินที่ทุ่นแพลอยน้ำนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินลงไปชมทุ่นแพลอยน้ำซึ่งทำใหม่นะคะ ก็ปรับปรับปรุงทัศนียภาพใหม่นะคะ ก็จะเป็น ลานท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ มาตรงนี้เดินระมัดระวังนะคะ จะมีทุ่น บริเวณกว้างนะคะ ก็จะมีสะพานข้ามไปแบบนี้ สามารถให้นักท่องเที่ยวนะคะ ลงไปยืนบริเวณทุ่นนะคะ ก็สามารถถ่ายภาพย้อน กลับมาเห็นนะคะ ตลาดตรงตลาดเจ๊จุกหรือตลาดลานโพซีฟู้ดตรงนี้นะคะ หรือว่าเราจะเดินไปนะคะ นี่นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ไปถ่ายภาพนะคะ เก็บบรรยากาศมองเห็นวิวทะเลมองเห็นอ่าวนาเกลือตรงนี้นะคะ ก็เป็น อีกโฉมหนึ่งนะคะ เป็นสถานที่ที่หนึ่งเป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งที่ใครมาตลาดนาเกลือหรือตลาดต้นโพหรือตลาดเจ๊จุกซีฟู้ดตรงนี้จะมาถ่ายภาพ เราก็มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ก็ฟังเสียงคลื่นลมตรงนี้นะคะ แล้วก็มองขึ้นไปนะคะ ก็เห็นเป็นสวนสาธารณะ นาเกลือนะคะ ถ้ามองมาตรงนี้นะคะก็จะเป็น จุดนะคะประมงนะคะที่ท่าเทียบเรือนำอาหารทะเลนะคะเข้ามาที่ตลาดนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดถ่ายภาพนะคะเอาละค่ะ จุดนี้นะคะก็สามารถถ่ายภาพสวยๆนะคะ เดินไปจนสุดนู่นได้เลยนะคะ แต่ก็เราเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ตรงนี้นะคะให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนที่มาตลาดลานโพแล้วก็สามารถที่จะเดินเข้ามาที่สวนสาธารณะแล้วก็เลยมาที่ ทุ่นแพลอยน้ำนาเกลือตรงจุดบริเวณนี้ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน หากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ได้ทำคลิปดีๆนะคะ ต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน